สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพุธที่ สิบห้า กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับ สำหรับยูโรนั้นอย่างที่เห็นนะครับ ตลาดนั้น play out มาตาม scenario ที่ หนึ่ง ก็คือตลาดนั้นยังเป็น two side market อยู่ แล้วก็ยัง balancing อยู่ในกรอบของ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สาม วันนี้ เนื่องจากว่าวันก่อนหน้านะครับ ก็คือวันนี้นั่นเองเราเห็นแล้วว่าตลาดนั้น back up กลับเข้ามาเทรดอยู่ใน balancing นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กลายเป็น fail breakdown pattern เพียงแต่ก็อย่างที่บอกไว้เมื่อวานนะครับว่า fail breakdown pattern รอบนี้นะครับ ไปดูชาร์ตสามสิบนาที fail breakdown pattern รอบนี้เนี่ย มันเริ่มต้นมาจากตอนแรกเป็น fail breakout นะครับ ตอนแรก balancing อยู่ตรงนี้ เราเห็น fail breakout เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจาก fail breakout ปุ๊บ ราคากลับมา test ขอบล่างของ balancing area แล้วก็ break เป็นเรื่องปกตินะครับ จากนั้นมันกลับเข้ามานะครับ กลายเป็น fail breakdown เมื่อวานนี้บอกไว้นะครับว่า fail breakdown รอบนี้อาจจะไม่เอฟเฟกถึงขนาดที่จะต้อง break ขึ้นไปเหนือ balancing area นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เห็นพอราคาขึ้นไปด้านบนนะครับ เราก็เจอ seller กลับเข้ามา active ไม่ได้ break ขึ้นไปเหนือ balancing area high นะครับ แต่ในทางตรงกันข้าม balancing นี้ขยายเพิ่มมากขึ้นในส่วนของด้านบนนะครับ ตอนนี้ตลาดนั้นโดน reject ตั้งแต่ขอบบนของ balancing area ลงมาสู่ขอบล่างของ balancing area ก็คือ balancing fail breakdown area นั่นเองนะครับ อยู่แถวๆนี้ แต่จริงๆก็สามารถขยายลงไปได้อีกถึงประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน อย่างที่เห็นตลาดนั้นเทรดอยู่ใน balancing นี้ ตอนนี้ยังไม่ไปไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย short term bias เป็น neutral ในขณะที่ intermediate bias ยังคงเป็น neutral bullish อยู่ตราบใดก็ตามที่ยูโรนั้นยังโฮอยู่เหนือ support zone หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่หก นะครับ โอเค ไปดู scenario กัน scenario ที่หนึ่ง ก็คือตลาดนั้นยังคง balancing นะครับ อยู่ในกรอบของ balancing นี้ จะขึ้นไปถึงขอบบนของ balancing area high หรือเปล่านะครับ ขึ้นอยู่กับ volume ตอน real time แต่ถึงแม้ว่าจะขึ้นไปได้เหนือ initial resistance ถ้าขึ้นไป test ขอบข้างบน ก็มีสิทธิ์ที่เราจะเห็น responsive seller กลับเข้ามา active อยู่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า volume ไม่ได้เยอะ และ buyer ไม่ได้ control market ใน short term เนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่เราจะเห็น responsive seller active ได้ตั้งแต่ initial resistance zone นะครับ ในขณะที่ scenario ที่สอง การเบรกลงมาใต้ initial support จะเป็นสัญญาณ weakness นะครับใน short term ซึ่งจะ effect กับ short term bias ด้วย จาก neutral จะต้องกลายเป็น neutral bearish จากจุดนั้นเนี่ยยูโรสามารถกลับลงมา test support zone หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่หก ได้ โดยที่น่าจะยังมี reaction อยู่ แต่ถ้าหากว่ามันเบรกลงไปได้เนี่ย แน่นอนว่าเป็นสัญญาณ weakness เพียงแต่ว่ามันอาจจะ expand range ได้ไม่ค่อยเยอะ เนื่องจากว่าถ้ามันลงมาถึงที่นี่แล้ว range potential ก็แทบจะหมดแล้วของ daily range นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเรายังคาดหมายได้ว่ายูโรน่าจะยัง balancing อยู่นะครับ ยกเว้นว่าถ้ามันเบรกลงมาใต้ initial support อาจจะเห็น directional move เป็น downside ลงด้านล่าง เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ expand มากนัก ถ้า volume ไม่ได้มีเยอะมากผิดปกตินะครับ โอเค ไปดู pound dollar สำหรับ pound dollar ก็เหมือนกันนะครับ ตลาดนั้นยังเป็น two side market อยู่ เพียงแต่ว่าเมื่อวานนี้ ตลาดนั้นมี range กว้างมากกว่าปกตินะครับ ถ้าเราจะดูชาร์ตห้านาทีเมื่อวานนี้เนี่ย เอาเฉพาะเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ จะเห็นว่า volume มากกว่าปกติ volume เมื่อวานนี้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ดูหน้าตาเหมือนกับ volatility ของตลาดจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะ forex เท่านั้น แต่ว่าตลาดสหรัฐทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ future นะครับ volatility ก็เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็น่าจะสิ้นสุด summer market เร็วๆนี้แหละนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย อย่างที่เรารู้กัน summer market คือช่วงที่ตลาดนั้นจะมี range แคบหน่อยนะครับ แต่พอหลังจากเข้าสู่หน้าหนาว ใกล้เข้าหน้าหนาวนะครับ เราจะเริ่มเห็น volatility กลับมาดีเพิ่มมากขึ้นจนกว่าจะปีใหม่ พอหยุดปีใหม่ปุ๊บ volatility จะลดนะครับ หลังปีใหม่ volatility ก็จะยังเหมือนเดิมอยู่ แล้วก็จะค่อยๆลดลงเมื่อเข้าสู่ summer market เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ตลาดนั้นเป็น seasoning นะครับ ถ้าจะเทรดก็จำเป็นต้องรู้เรื่องนี้ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับ pound dollar อย่างที่เห็น ตลาดนั้นยังเป็น two side market อยู่ ถึงแม้ว่าเราจะเห็น range กว้างเพิ่มมากขึ้นก็ตามนะครับ จะเห็นว่าตลาดนั้นขึ้นไป reject ที่แถวๆ เอช วี เอ็น จากนั้นกลับมานะครับ รวดเดียวเลย เป็น directional move กลับลงมาสู่ support zone สามเจ็ดเก้าสองหก ถึง สามแปดศูนย์ศูนย์เจ็ด ซึ่งวันนี้ใช้เป็น initial support นะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะเห็น directional move แต่ถ้าเราดูภาพรวมเราก็จะเห็นนะครับว่าตลาดนั้นยังคง balancing อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย short term bias กับ intermediate bias ของ pound dollar ยังคงเป็น neutral อยู่ทั้ง สอง time frame นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ยังคาดหมายอยู่ว่าตลาดน่าจะเป็น two side market เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไปดู scenario กันที่ชาร์ตสิบห้า นาที Scenario ที่ หนึ่ง ของ Pound Dollar เนื่องจากว่าเรามี neutral bias ทั้ง สอง time frame นะครับ ก็มีสิทธิ์ที่ตลาดนั้นจะ balancing อยู่ในกรอบของ yesterday range จะขึ้นไปได้มากขนาดไหน ขึ้นอยู่กับ volume ตอน real time แต่ทุกๆ resistance zone น่าจะมี reaction ไม่มากก็น้อยนะครับ ในขณะที่ scenario ที่ สอง ก็คือ seller control market โดยเฉพาะอย่างยิ่งตราบใดที่ hold อยู่ใต้ pre market resistance มีสิทธิ์สูงที่ตลาดนั้นจะ back กลับลงมาแล้ว break initial support ซึ่งถ้าหากว่า break initial support ได้ จะเป็นสัญญาณ weakness นะครับใน short term time frame จากจุดนั้นเนี่ย short term time frame จาก neutral จะต้องกลายเป็น neutral bearish แล้วตลาดก็น่าจะ expand range นะครับ ลงสู่ support zone ด้านล่างๆได้ โดยถ้าหากว่าตลาดนั้น break แล้ว hold อยู่ใต้ initial support support zone ที่ต้องระวังนะครับ ก็คือที่ สามเจ็ดเจ็ดสามห้า ถึง สามเจ็ดแปดสองสอง อาจจะเอาไว้ไม่อยู่นะครับ support zone ที่ดีกว่านั้นในการที่จะเป็นเป้าหมายในฝั่ง short side in case ว่าตลาดนั้นเบรกลงมาใต้ initial support ก็คือ สามเจ็ดห้าสามสอง ถึง สามเจ็ดห้าเก้าสอง นะครับ โอเค ไปดูทองคำนะครับ เมื่อวานนี้ราคานั้นกลับมาที่เดิม กลับมา test balancing area low นะครับ จากนั้น buyer กลับเข้ามา active ตาม step เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ น่าจะเป็น support ที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วครับ area แถวนี้ จากนั้น buyer กลับเข้ามา active เอาตลาด back up กลับขึ้นด้านบนนะครับ ขึ้นไป test balancing area high แล้วทะลุขึ้นไปด้วยนะครับ ขึ้นไป test ขอบล่างของ balancing area breakdown ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ติดอยู่ตรงนี้พอดีเป๊ะ เพราะฉะนั้นก็จะขึ้นอยู่กับตรงนี้นะครับขยับนิดนึงอ่าหนึ่งแปดศูนย์สองโฮอยู่หรือเปล่า ถ้ามันเบรกแล้วมันโฮอยู่ตรงนี้นะครับโฮอยู่เหนือ หนึ่งแปดศูนย์สอง อาจจะเริ่ม expand range ขึ้นสู่ด้านบน กลายเป็น balancing breakout นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะกลายเป็น fail breakdown pattern เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ area นี้แหละจำเป็นต้องจับตาดูให้ดีว่าตลาดนั้นจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับ ถ้าหากว่าไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้เหนือ หนึ่งแปดศูนย์แปด ตลาดก็จะเข้าสู่เฟสเดิมก็คือ balancing ต่อ เป็นวันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นวันที่ หก นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้ทองคำนั้นมาเทรดอยู่ที่ short term inflection point อยู่ที่ว่าจะ reject หรือว่าจะ break แล้วก็ expand range ขึ้นสู่ upside นะครับ โอเค ไปดู Bitcoin อ่านะครับ อย่างที่บอกไว้เมื่อวาน ตลาดลงมา test balancing area low นะครับ buyer กลับเข้ามา active ถ้าหากว่า buyer จาก control market อย่างที่บอกไว้เมื่อวานตลาดจำเป็นต้องเบรกแล้วโฮอยู่เหนือ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า ให้ได้ ตอนนี้ยังโฮไม่ได้นะครับ และด้วยความเป็นจริงที่ว่าเราอาจจะสามารถ expand ขึ้นไปได้อีกด้วย อ่ะ ขึ้นไปถึง high ล่าสุดเลย ก็คือ สี่เจ็ดสี่แปดเก้า ถ้าหากว่ายังโฮอยู่เหนือ สี่เจ็ดสี่แปดเก้า ไม่ได้ ยังมีสิทธิ์ที่จะกลับลงมา test balancing area low อยู่นะครับ แต่ถ้าหากว่าเบรกได้แล้วโฮอยู่เหนือ สี่เจ็ดสี่แปดเก้า ก็มีสิทธิ์ที่ตลาดนั้นจะขึ้นไปสู่ objective target ก็คือ balancing area high นะครับ โอเค เพราะฉะนั้น Market Analysis วันนี้ก็จบตรงนี้นะครับ กลับมาเจอกันวันพรุ่งนี้ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ